คำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพนะจ๊ะ อ่ะดูต่อคำประพันธ์หรือร้อยกรองของไทยมีหลายชนิดบอกมาซิว่าหนูรู้จักคำประพันธ์อะไรบ้าง เช่นเช่นเช่น อย่างวันนี้ที่จะเรียนอ่ะคือร้อยกรองอะไรคำประพันธ์ประเภท อ่าลืมบอกไปว่าคำประพันธ์หรือคำว่าร้อยกรองสามารถใช้แทนกันได้หมายถึงข้อเขียนที่มีลักษณะบังคับเรียกว่าฉันอะไรฉันทลักษณ์เข้าใจไหมจ๊ะเดี๋ยวเผื่อไปได้ยินว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่พูดร้อยกรองบ้างเดี๋ยวพี่พูดคำประพันธ์บ้างสองคำนี้คือเหมือนอะไรเหมือนกันโอเคนะอ้าวตัวอย่างถ้าพูดว่าโคลงหนูรู้จักโคลงประเภทย่อยๆอะไรบ้าง อ่าหนูรู้จักโคลงอะไรบ้าง โคลงดีมากโคลงสี่สุภาพวันนี้จะเรียนโคลงสามสุภาพโคลงสองสุภาพโอเคไหมต่อมาถ้าพูดว่าฉัน ฉันมีร้อยกว่าชนิดคำถามคือฉันที่หนูรู้จักไหนลองพูดชื่อมาสิ ฉันมีร้อยกว่าชนิดแต่ฉันที่เด่นเด่นมักเจอกันในวรรณคดีวรรณกรรมเราเจอบ่อยๆก็คือฉันที่เรียกว่าอะไรอินอะไรอินทรวิเชียรฉันสิบเอ็ดหรือไม่ก็วสันตดิลกฉันเท่าไหร่สิบสี่ตรงนี้ไม่มีในเอกสารที่รักสามารถจดเพิ่มเติมไปได้นะคำประพันธ์ของไทยมีหลายชนิดเลยเช่นโคลงโคลงมีประเภทย่อยๆเช่นโคลงสี่สุภาพโคลงสามสุภาพโคลงสองสุภาพโอเคถ้าเป็นฉันมีหลายชนิดร้อยกว่าชนิดที่เรารู้จักกันดีคืออินทรวิเชียรฉันสิบเอ็ดวสันตดิลกฉันสิบสี่เก่งมากต่อมาต่อมากาบหนูรู้จักกาบอะไรบ้างตั้งแต่หนูเรียนมาตั้งแต่ประถมเนี่ยหนูรู้จักกาบอะไรบ้างคะกาบอะไรคะกาบเบญจางคประดิษฐ์ไหมคะคนละกาบแล้วค่ะอย่างนั้นนะคะอ้าวกาบที่เรารู้จักเช่นกาบยาอะไรยานีสิบเอ็ดชบังสิบหกหรือไม่ก็สุรังคนังยี่สิบแปดนี่คือกาบเด่นๆหลักๆที่อยู่ในคำประพันธ์หรือร้อยกรองของไทยเราเอาล่ะที่รักจ๊ะคำประเภทประพันธ์ประเภทต่อไปก็คืออะไรจ๊ะกลอนใช่ไหมกลอนเนี่ยเป็นคำประพันธ์ที่หนูชอบอะไรชอบแต่งกันมากที่สุดและเป็นคำประพันธ์ที่คนส่วนใหญ่นิยมแต่งกันคำประพันธ์ประเภทกลอนที่เป็นชนิดย่อยๆของกลอนเช่นอะไรกลอนสู่อะไรกลอนสุภาพกลอนดอกกลอนดอกสร้อยรู้จักกลอนดอกสร้อยไหมกลอนดอกสร้อยก็คือคำประพันธ์ที่มันเป็นกลอนนั่นแหละแต่ว่ามันทำไมมันจะขึ้นต้นด้วยสูตรอะไรจืดเอ๋ยจืดจืดเช่นเด็กเอ๋ยเด็กน้อยแมวเอ๋ยแมวเหมียวอย่างนี้เป็นต้นและอีกคำประพันธ์ประเภทกลอนดอกสร้อยนี้มันจะจบด้วยคำว่าเอ๋ยเก่งมากหรือไม่ก็เป็นกลอนสักวากลอนเนี่ยยังมีอีกหลายประเภทเช่นกลอนบทกลอนบทละครหนูก็จะได้เจอในวรรณคดีหลายเรื่องเลยเช่นรามเกียรติ์หรือไม่ก็อีอะไรอีเหนา ซึ่งมันมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรเมื่อนั้นบัดนั้นมาจะกล่าวบทไปใช่ไหมที่หนูรู้จักกันโอเคต่อมาคำประพันธ์สุดท้ายก็คือคำประพันธ์ประเภทร่ายทีนี้เนี่ยคำประพันธ์ประเภทร่ายหนูต้องเจอแน่ๆเลยสำหรับเด็กม.ปลายม.หกต้องผ่านมาแล้วนั่นคือหนูจะต้องเรียนเรื่องร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดกนะแต่วันนี้พี่ไม่ได้เจาะรายละเอียดไปที่ร่ายนะเพราะฉะนั้นเราจะพูดกันคร่าวๆว่าร่ายมีประเภทย่อยๆอะไรบ้างนะบางชื่อหนูคุ้นเช่นร่ายสุภาพหนูต้องคุ้นแน่ๆเพราะร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดกแต่งด้วยร่ายสุภาพนะหรือไม่ก็ร่ายดั้นร่ายโบราณอันนี้เป็นคำประพันธ์โบราณของไทยเรานะผ่านไปดูที่หัวข้อตัวอย่างโคลงสี่สุภาพโคลงสี่สุภาพบางคนยังนึกภาพไม่ออกว่ามันเขียนแบบไหนวางวรรควางบรรทัดยังไงจำนวนคำเป็นอย่างไรเอาง่ายๆหนูเคยเจอแบบนี้ไหม คำประพันธ์ที่มันอ่าแบ่งวรรคหนึ่งบทเนี่ยมันจะมีสองวรรควรรคหน้าวรรคหลัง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 มีทั้งหมดกี่บรรทัดสี่บรรทัดแต่ละบรรทัดเขาเรียกว่าบาทเพราะฉะนั้นหนึ่งบทมันน่าจะมีกี่บาทตอบเล่นๆก่อนหนึ่งบทมันน่าจะมีกี่บาทสี่บาทบาทหนึ่งมันน่าจะมีกี่วรรคสองวรรคคือวรรคหน้ากับวรรคหลังเดี๋ยวเราจะเจาะลึกที่ฉันทลักษณ์โอเคไหมอันนี้เอาแค่ให้ดูก่อนว่าแบบเนี้ยถ้าเขียนเรียงลำดับวรรคแบบนี้บรรทัดจัดแบบนี้เขาเรียกว่าโคลงสี่สุภาพเดี๋ยวลองอ่านซิดาราพรายดาวรายพรายเด่นห่วงแดนหาวเอาใหม่ดาวรายพายเด่นห่วงแดนหาวแปลซิดาวรายว่าอะไรดาวรายดาวดาวก็คือดวงดาวดาวรายพรายเด่นห่วงห่วงก็คืออะไรท้องอะไรท้องฟ้าแปลว่าบนท้องฟ้ามีอะไรเยอะไปหมดเลยมีดวงดาวเต็มไปหมดเลยแพรวพร่างพิษเพียงราวแต่งแต้มสวยไม่สวยแพรวเนี่ยแพรวพร่างเนี่ยสวยงามมากเหมือนกับเอาเอาอะไรเอาสีไปแต้มไว้บนท้องฟ้าต่อมาลมช่วยช่วยชวนชาวโลกชื่นจิตนอลมนี่มันก็พัดผ่านมาตอนเราดูดาวมันก็ทำให้เราทำไมสบายใจเพลินนั่นเองอ่ะบาทสุดท้ายใหญ่จึงยังมิแย้มเยี่ยมหน้ามาชมแปลว่าตอนนี้ชมดาวอยู่ลมพัดมาอย่างเพลิดเพลินแต่คนคนนั้นที่คนแต่งพูดถึงเนี่ยเขายิ้มหรือยังเขายังไม่ยิ้มเขาถึงทำไมถามว่าใยจึงยังมิแย้มเยี่ยมหน้ามาชมโอเคไหมจ๊ะนี่เป็นตัวอย่างโคลงสี่สุภาพให้เห็นว่ามันจัดวรรคยังไงนะ